ต้มยำปลาช่อนนะครับ ต้มยำปลาช่อนโอ้น่ากินมากครับดู ไข่นะครับพุงไข่ ปลาช่อนสวัสดีครับพ่อค้าหน้าหวานพงลูกชิ้นปลา Channel สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพงลูกชิ้นปลา Pong Channel นะครับ พบกับพ่อค้าได้ทุกวันนะครับ วันนี้ถึงเวลาแล้วครับพ่อค้าจะพาเลาะตลาดนะครับวันนี้ พ่อค้าจะพาไปดูว่ามีอะไรมาลงขายนะครับ วันนี้แล้วก็เลาะดูพ่อค้าแม่ค้านะครับ ช่วงเย็นๆครับ ช่วงสุดท้ายช่วงจะปิดตลาดนะครับ ไปเดิน เดี๋ยวพาไปดูไปครับ เดี๋ยวพ่อค้าพาเดิน วันนี้มาเลาะดูว่ามีอะไรขายบ้างนะครับ วันนี้ พามาเดิน ซอยร้านลุงหนวดนะครับ วันนี้ลุงหนวดมี ข้าวเหนียวทุเรียนนะครับ วันนี้เป็นฤดูทุเรียนแล้วนะครับ ลุงหนวดเขาจะมามีข้
ข้าวเหนียวมูน ข้าวเหนียวมูนข้าวเหนียวมะม่วง
าวเหนียวมูนข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวทุเรียนด้วย นี่ทุเรียนลุงเขา น่ากินมากนะครับ
ปูใหญ่ไง
ลูกใหญ่ใหญ่มากครับใหญ่ภูใหญ่มากนี่อันนี้ใหญ่มากใหญ่สุดยอดเลย ดูครับ
หวานมัน
หวานมันนะครับ นี่แหละที่ผมชอบหวานหวานมันๆพ่อค้าชอบ
เนื้อหาบกรอบ
กรอบนะครับลุง
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มใน เป็นของระยอง มีคนเชียร์นู่น เรียกใหญ่เลย <laughs> กลัวไม่ได้ออกกล้องเรียกใหญ่เลย อันนี้เป็นยำนะครับ ลุง
ขาไก่ปลาหมึกหัวหมู
อันนี้มีอะไรบ้างครับลุง
ยำเล็บมือนาง
อ๋อยำเล็บมือนาง
ยำปลาหมึก
ยำปลาหมึก
ยำหัวหมู
หัวหมู แล้วก็ผัดนกเหมือนเดิม ต้นตำรับผัดนกผัดหนู
นกกระทาผัดหนูนา
นกกระทาเห็นไหม สดใหม่ทุกวันจะหมดแล้วนะครับ วันนี้ลุงขายดี
เหลือแค่นี้แหละ
เหลือแค่นี้นะครับ สั่งได้จองได้นะครับ
ราคา40 บาท
40 บาท ราคา 40 บาท แล้วก็มีกุ้งครับ แล้วก็นี่มา ร้าน คู่ขวัญตายายอาหาร ไทยสูตรโบราณนะครับ แม่ค้า อร่อยมากนะครับทำร้อนๆอันนี้เป็นต้ม นะต้มจับฉ่ายครับต้มปลาคาดองใส่กระดูกหมูนะครับ อันนี้จะเป็น ต้มยำปลาช่อนนะครับ ต้มยำปลาช่อนโอ้น่ากินมากครับดู ไข่นะครับพุงไข่ ปลาช่อน อันนี้แกงสายบัวปลาทูนะครับ ร้านนี้จะเป็นร้านที่ลูกค้าเยอะที่สุดนะครับอันนี้หมดแล้วนะครับ ตอนผมมาเดินดู ยังเหลือเยอะเลยนะครับตอนนี้หมดแล้ว ปลาดุกนี่กรอบอร่อยนะครับอันนี้ ปลาดุก อันนี้น่าจะเป็นเทโพ อันนี้เป็นอะไรครับตา
เนื้อปลากายจ้า
อ๋อเนื้อปลากาย เนื้อปลากาย
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาสั่งใหม่นะพรุ่งนี้ของเยอะๆกว่า
อ๋อพรุ่งนี้ของเยอะๆนี่ผมซื้อไปกินแล้วอร่อยมากเลย
อร่อยไหม
ผัดเครื่องในชอบมากครับผมมาซื้อไปแล้ว ราดข้าว กะเพราปลาหมึกหมูสับอร่อยใช่ครับ นี่ของชอบเหมือนกันครับของพ่อค้าผมก็ชอบ ผัดสตอกุ้งหมูสับ หมดแล้วนะครับอันนี้เป็นแกงถุงหมดจริงๆครับนี่มีเป็น10อย่างหมดแล้วครับ ตาบอกว่า ตอนเยอะๆมาถ่ายนะครับพรุ่งนี้ไม่ได้มาถ่ายมาฝั่งนี้ก็เป็น ไปดูร้านแม่กัน น้ำพริกน้ำพริกน้ำพริกภูทร แม่เป็นไงบ้างครับ
โอ้ยวันนี้เงียบอยู่
วันนี้เงียบนะครับวันนี้เงียบ เป็นร้านที่ผมกินเกือบประจำอ่ะไม่ได้กิน
แล้วแต่ไป
2-3 วันติดนะบางที
แต่ผักจะไปนิดนึงอยู่
ผักหมดแล้ว แต่วันนี้ดูเงียบๆจริงๆเงียบๆจริงๆครับวันนี้
เงียบเนาะ
ก็ได้เป็นบางร้านบางร้านก็ดีบางร้านก็เงียบแต่ก็ยังได้กันนิดๆเดี๋ยวก็ไปเรื่อยๆครับ น้ำพริกภูทรร้านแม่
ผักบุ้งก็แพงแพงเอง
ผักบุ้งแพงใช่ไหมแม่
ลูกค้าก็ไม่กิน ใช่
ผักบุ้งน่ากิน เนี่ยผมจะกินถ้ากินผมก็จะกินพวก ขมๆชอบกินอะไรขมๆฝั่งนี้ <laughs> แม่น้ำพริกแม่อร่อยมากนะครับ ผมน่าจะกินหมดทุกอย่างแล้วที่แม่ขายตรงนี้ยังไม่ได้เคยกินน้ำพริกไอ้นี่น้ำพริกตาแดง ยังไม่เคยนะครับ คือทุกอย่างผมกินหมดแล้ว <laughs> ปลาร้าผัดปลาร้า ของชอบเลยครับ อันนี้น้ำพริกกะปิ หวานมากเนี่ยอันนี้หวานมากนะครับ ฟักทอง น้ำพริก ตาแดงมีแบบสุกน้ำปลาร้าผัดนี้มีแบบสุกกับไม่สุกนะครับ มีปลาร้าผัดก็สุกนั่นแหละครับ แล้วก็มีแมงดาแบบแห้งแบบน้ำนะครับ ผักแม่ก็มีให้ลวกสะอาดนะครับอร่อย รับประกันเลยครับถ้าร้านไหนที่ผมบอกรับประกันก็คืออร่อยครับ อร่อยมากไปครับอันนี้ร้านยำแหนมหยุดครับ อันนี้กินของมาของคาวแล้วก็มาเป็นขนมหวานครับ ขนมปัง ร้านมินิแบร์ อร่อยนะครับ เขาจะอบใหม่ๆนี่เตา เห็นไหมครับอบในเตาใหม่ๆทำสดใหม่ทุกวัน ซื้อได้เลยครับ พ่อค้าขายดีมากเลยนะครับ
ครับทานนี้อร่อย
อร่อยอร่อยอร่อยจริง วันนี้มีอะไรแนะนำบ้างวันนี้
ตัวนี้เลย
อ๋อวันนี้มีโอ้โห
ชิฟฟ่อนลาวามะพร้าว
อะไรนะ
ชิฟฟ่อนลาวามะพร้าว
อ๋อชิฟฟ่อนลาวามะพร้าวอ่อนดูสิครับไส้ทะลักเลย
ชิ้นละ15 4 ชิ้น50 บาทเท่านั้น
ชิ้นละ15 4 ชิ้น50นะครับเห็นไหมครับ นี่แหละครับ น่ากินมากนะครับ อันนี้ทำใหม่ใหม่ทุกวันนะครับอบ ร้อนๆเลยครับ อร่อย พ่อค้าก็น่ารักนะครับ มาได้ร้าน อะไรนะ บีเตอร์แบร์ บีแบร์นะครับบีแบร์พ่อค้านี่จำไม่ได้ <laughs> มาถ่ายบ่อยจำไม่ได้นี่อร่อย มาได้เลยนะครับ นี่ คืออบใหม่ ทุกวัน นี่ก็เป็นร้านข้าว ตรงข้ามร้านพี่แอร์นี่แหละร้านข้าวพี่ก็จะหุงแบบ ดู หม้อ อันนั้นข้าวเหนียวนึ่งข้าวเหนียว ข้าวเหนียวร้อนๆเลยนะครับนี่เห็นไหมครับร้อน ร้อนจริงใครไม่ร้อนถ้าไม่ร้อนนี่สงสัยต้องไปกินเนี่ยพี่ก็หุงใหม่ๆโอ้โห หอม หอมมากนะขายดีมากขายทุกวันนะครับ สั่งพี่เขาได้นะครับสั่งได้ ใครอยากทำข้าวกล่องอะไรก็มาสั่งข้าวพี่ก็ได้นะครับ ที่ตลาดนี่แหละครับ มีข้าวหอม หอม10 บาท หอมมะลิข้าวกล้องนะครับมีทุกข้าวนะครับ พี่ก็น่ารักเจอกันทุกวัน อันนี้ไม่ต้องบอกนะครับเพราะร้านนี้จะมาบ่อยมากร้านพี่แอด จะหมดแล้ว จะหมดแล้วนะครับ พี่แอดไก่ทอดหาดใหญ่ นี่แหละครับ ร้านนี้แหละขายวันละ200-300 โล จะหมดแล้วนะครับ เป็นไงครับพี่แอดวันนี้
ครับผม
ได้ถึง300 โลหรือยังครับ
โอเคครับทุกวันครับผมหมดทุกวันหมดทุกวัน
โอเคแล้วนะ หมดทุกวัน
ครับ
โอ้โห สุดยอดเลย
ครับผม
<laughs> หมดทุกวันนี่ทอดไม่ทันเลยนะ
หมดทุกวันครับผมทอดไม่ทันครับดูหน้าร้านได้เลยเอาไม่ทันจริงๆครับ
ทอดไม่ทัน โน่นเห็นไหม เอาไม่ทัน
เอาไม่ทันเลยแต่ละวันเนี่ยดูหน้าร้านไม่พอขายครับ
<laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆพ่อค้า
ดูทอดไม่ทันเลยครับผม
<laughs> ไม่พอขายนะไม่พอขายจริงๆเพราะ
เป็นบอลแม่นกูแข่งมาบึบบับบึบบับบึบบับเลยสามสี่เจ้านะ
นี่ครับ ร้านนี้อารมณ์ดีพี่แอดอารมณ์ดี โอ้ร้านแฮมหมดแล้ว โอ้วันนี้ไม่มาอาหารเหนือ อาหารเหนือนะครับ นี่แม่ อันนี้ต้มยำนะครับ ต้มยำทำเงิน มีคลิปไหนต้องมีร้านต้มยำตลอดเลยนะครับ เหมือนว่าเป็นแบรนด์ของช่องนี้ไปแล้ว ต้องมีร้านต้มยำติดไปตลอดเลย ไปครับเดี๋ยวพาไปดูขาจร นี่ขาจรจะเป็น ร้าน หมึกเฮีย นะครับพี่เขาเพิ่งมาลงใหม่นะครับ ครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ นี่เขาอยู่หน้าตลาดนะครับ พี่เขาเพิ่งมาลงนะครับมีอะไรบ้างมี บาร์บีคิวนะครับ มีไก่ อันนี้น่าจะเป็นไก่นะครับไม้ละ10 บาทนะครับ แล้วก็มีปลาหมึกมีไข่นะครับ นี่เพิ่งมาลงขายได้ประมาณกี่วันแล้วครับมาได้กี่วันแล้ว2 อาทิตย์แล้วนะครับเนี่ยครับ อยู่หน้าตลาดเลยครับ เดินลงมาเจอเลยนะครับตรงข้ามร้านพี่เก๋ข้างหลังเนี่ย พี่เก๋น้ำปั่น ซอยที่3นะครับแวะมาอุดหนุนได้นะครับ ข้างหน้าเลย พ่อค้าก็รอ ขอบคุณครับ ตลาดนัดครบวงจรนะครับนี่หน้าตลาดเรา อากาศเย็นมากนะครับ วันนี้ลมเย็น ฝั่งนู้น นี่ครับบรรยากาศหน้าตลาดนะครับร่มรื่นร่มเย็นนะครับ นี่ครับ ครับวันนี้ผมก็พาเดินเลาะดู ร้านขาจรมาใหม่นะครับก็เป็นร้านปลาหมึกนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อค้าด้วยนะครับสวัสดีครับ